ครับสวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ ข้าวเช้าครับพี่น้องมื้อนี้นึ่งปลาครับ นึ่งปลาครับแม่นนึ่งปลา ปลานิลหรือปลาหยังนี่ล่ะพี่น้อง นี่แจ่วบองครับ นี่ครับ มีลวกข่า เออ บักเขือก็มีครับ แม่บ้านเพิ่นจัดให้ก่อนที่ไปประชุมครับเช้านี้ครับ <laughs> ช่วงนี้งานหลายแน่ครับ อืม นะครับกินข้าวกับอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าเด้อครับข้าวเช้าครับมื้อนี้ข้าวเช้า สภาพอากาศอยู่บ้านช่วงนี้ฝนบ่ตกครับ สามสี่มื้อมานี่ครับ เออบ่แม่นสามสี่มื้อ <laughs> สองมื้อครับขออภัยบ่บ่ผิดเนาะประมาณสองมื้อครับ สภาพอากาศแดดครับตอนนี้ แดดแจ่มมื้อนี้ก็มีงานหลายหม่องครับอยู่บ้านก็มีอบรมก็มอบหมายให้ผู้ซอยเพิ่น เอ่องานสีดำก็มีครับช่วงบ่ายก็สิเลิกประชุมก็สิกลับมาครับ แต่ช่วงเช้านี้ไปประชุมก่อนครับผม ก็ ลวกข่าหรือนึ่งข่ามะเขือ เอ่อปลาครับนี่ พร้อมกับแจ่วบองนะครับบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอาแซ่บๆนำ ผู้ใหญ่น้อยเด้อครับทุกท่านทุกคนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ บ่ได้ไปต่อนกกะ <laughs> เชิญพี่เชิญน้องมาร่วมนะครับกินข้าวนำกัน เนาะนะครับแซ่บๆครับ โดนๆจาดที่หนึ่งครับหนึ่งป่าใช้ เอ่อข่าใช้บักเขือนี่แหละครับ แดดออกนกก็กำลังหาวครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆหม่องเนาะอาจารย์หลายๆท่านหลายคนพี่น้องอยู่ทาง ต่างประเทศก็ดี เนาะหลายๆท่านที่ให้กำลังใจกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาโดยตลอด นะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกๆท่านทุกๆคน เนาะที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ